จากแนวความคิดเกี่ยวกับการฝึกที่เน้นผลการปฏิบัติ โดยมีวัตถุประสงค์ของการฝึกเป็นกุญแจสำคัญ สรุปเป็นสมการได้ก็คือวัตถุประสงค์เท่ากับการฝึก เท่ากับ การตรวจสอบการฝึกและเท่ากับอะไร การประเมินผลการฝึก การดำเนินการฝึก การวางแผนการฝึก การตรวจสอบการฝึก ตอบการประเมินการฝึก คำถามที่ 2 ในขั้นตอนการอธิบายของครู สิ่งที่ครูจะต้องคำนึงถึงมากที่สุดคือ การรักษาความสนใจของนักเรียน ต้องทำทุกหัวข้อที่กล่าวมา การต่อเนื่องระหว่างหัวข้อการสอน การเน้นหัวข้อสำคัญ ตอบการเน้นหัวข้อสำคัญ ลักษณะของคำถามที่ดีควรเป็นอย่างไร ควรมีจุดมุ่งหมายประการเดียว คำถาม 4 ถ้ากำลังพลในหน่วยงานของท่านมีขีดความสามารถในการปฏิบัติงานตามหน้าที่ หรือภารกิจที่ได้รับมอบอยู่ในระดับมาตรฐานที่สูง แสดงว่าหน่วยงานของท่านมีสถานภาพอย่างไร มีวินัย ข้อใดเป็นวัตถุประสงค์สุดท้ายของความเป็นผู้นำทางทหาร การปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี โดย สิ้นเปลืองเครื่องมือและเวลาน้อยที่สุด ผู้นำอาศัยหลักเกณฑ์อะไรเพื่อเป็นเครื่องบ่งบอก ผลการปฏิบัติงานของหน่วยว่าจะสำเร็จหรือล้มเหลว หลักการเป็นผู้นำ แผนที่ลำดับชุด L7018 คือแผนที่มาตราส่วน และขนาดเท่าใด ตอบ 1:50,000 ขนาด 15x15 แผนที่มาตราส่วน 1:50,000 หมายความว่าอย่างไร ตอบระยะบนแผนที่ 2 ชั่วโมงเท่ากับระยะภูมิประเทศ 1 กิโลเมตร การจับถือเข็มทิศเพื่อใช้งานมีอยู่ด้วยกันกี่วิธี 3 วิธี การใช้สีเขียนเครื่องหมายทางทหาร กรณีที่ใช้สีเหลืองหมายถึง ตอบพื้นที่เป็นพิษของฝ่ายเราและฝ่ายข้าศึก ส่วนประกอบของเข็มทิศแบบเลนเซติกที่สำคัญมี3ส่วนข้อใดถูก ฝาตลับเข็มทิศ ครอบหน้าปัดเข็มทิศ เรือนเข็มทิศ แหวนของครอบหน้าปัดเข็มทิศเมื่อหมุนไป1คลิก หมุนทางทิศเหนือจะเปลี่ยนไปกี่องศา 3 องศา ถ้าท่านต้องการทราบภารกิจของกองหนุนจะสามารถทราบได้จากข้อใดในคำสั่งยุทธการ ตอบ ข้อย่อยรองสุดท้ายในข้อ 3 ของคำสั่งยุทธการ ข้อใดกล่าวถึงเครื่องกีดขวาง ตามธรรมชาติไม่ถูกต้อง ตอบหมู่บ้าน การจัด ของฝ่ายอำนวยการแบ่งออกได้3ประเภทที่ถูกต้องคือข้อใด ฝ่ายอำนวยการประสานงาน ฝ่ายกิจการพิเศษ ฝ่ายอำนวยการประจำตัว ข้อใดไม่ได้กล่าวถึงในข้อ 1ของคำสั่งยุทธการ แนวความคิดในการปฏิบัติ ตอบแนวความคิดในการปฏิบัติ ข้อที่ 17 การพิจารณาลักษณะพื้นที่ปฏิบัติการในเรื่องของลมฟ้าอากาศจะต้องพิจารณาปัจจัยในข้อใดบ้าง ตอบภารกิจข้าศึกภูมิประเทศและลมฟ้าอากาศกำลังที่มีอยู่เวลาที่มีอยู่ ข้อ 18 คำสั่งยุทธการข้อ 2 ภารกิจคืองานที่หน่วยจะต้องทำให้สำเร็จสิ่งที่จะกล่าวถึงข้อใดไม่ใช่ ตอบอะไร 19 อยากทราบว่า ชนิดของยานยนต์ที่ใช้ในอัตรากรมรอมีกี่ชนิดอะไรบ้าง ตอบ 3 ชนิด 1. ยานยนต์ล้อ 2. ยานยนต์สายพาน 3. รถพ่วง ข้อที่ 20 ยานหุ้มเกราะลำเลียงพลแบบ BTR-3E1 ระยะปฏิบัติการบนถนน ระยะปฏิบัติการบนถนนหลวงเท่าใด ตอบไม่น้อยกว่า 600 กิโลเมตร 21 รถจักรยานยนต์ทางยุทธวิธีอยู่ในส่วนใดของร้อยสสก ตอบหมวดลาดตระเวน หลักข้อ 22 หลักพื้นฐานทางยุทธวิธีของการรบด้วยวิธีรุกผบ.หน่วยได้คิดและดัดแปลงมาจาก ตอบถูกทุกข้อที่กล่าวมา หลักการสงครามหลักการรบด้วยวิธีรุกหลักนิยมการรบทางยุทธวิธี 23 แบบของการดำเนินกลยุทธ์ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ตอบตีตรงหน้าเจาะโอบตลบและแทรกซึม 24 แนวปรับรูปขบวนผบ.ร้อยเป็นผู้กำหนดอยู่ห่างจากที่หมายประมาณเท่าใด 100 ตอบ 150 ถึง 200 เมตร 25 ความมุ่งหมายของการตีโอบคืออะไร ข้อใดไม่ใช่ ตอบอันตรายที่สุด 26 ผลสำเร็จของการรบด้วยวิธีรบคือข้อใด ตอบมีการจู่โจมและอ่อนตัว 27 การยิงเพื่อทำลายการเข้าตะลุมบอนของข้าศึก ต่อที่มั่นรบของฝ่ายตั้งรับเป็นการวางแผนการยิงในขั้นใด ตอบการยิงระยะไกล 28 อำนาจกำลังรบสูงสุดและการเข้าโจมตี ต่อที่หมาย ได้อย่างรุนแรงจะได้ผลจะต้องประกอบด้วย ตอบการเตรียมและการวางแผนที่ดี 29 ลักษณะที่ตั้งยิงของปืนกลควรมีลักษณะอย่างไร ข้อใดไม่ใช่ ตอบมีพื้นการยิงดี 30 ข้อใดกล่าวถึงการปฏิบัติในขั้นตอนของการต้านทานในการตั้งรับได้ถูกต้อง ตอบการเลือกพื้นที่ระดมยิงของหมวดและการสร้างลวดหนามและสนามทุ่นระเบิด 31 การเข้าตีในเวลากลางคืนของหมวดปืนเล็ก กระทำเพื่อสิ่งใดข้อใดไม่ใช่ ตอบหลีกเลี่ยงการสูญเสีย 32 ข้อใดกล่าวถึงการปฏิบัติในขั้นตอนของการเสริมความมั่นคงและการจัดระเบียบใหม่ได้ถูกต้อง ตอบ การจัดการระวังป้องกัน และการจัดตั้งข่าย การติดต่อสื่อสารขึ้นใหม่ 33 การยิงเพื่อทำลายฝ่ายเข้าตีก่อนเข้าตะลุมบอน และเป็นการยิงรบกวนการควบคุมบังคับบัญชาของฝ่ายเข้าตี เป็นแผนการยิงในการตั้งรับขั้นใด ตอบการยิงป้องกันขั้นสุดท้าย 34 จุดแยกหมวดในการเข้าตีเวลากลางคืนใครเป็นผู้กำหนด ตอบผบ.ร้อย 35 มาตรการควบคุมการยิง ที่ใช้เพื่อมอบความรับผิดชอบและใช้อาวุธต่างๆวางการยิงให้ครอบคลุมกว้างด้านหน้าและทาบทับกันกับหน่วยข้างเคียงด้วยคือมาตรการควบคุมในข้อใด ตอบเขตการยิง 36 ในการเคลื่อนที่เข้าปะทะของหมวดปืนเล็ก ซึ่งทำหน้าที่เป็นหมวดนำปกติผบ.หมวดจะได้รับมอบอะไรจากผบ.ร้อย ตอบที่หมายเขตจำกัดการรุก 37 ข้อพิจารณาในการกำหนดระยะห่างระหว่างที่มั่นภายในหมู่ขึ้นอยู่กับปัจจัยในข้อใดไม่ใช่ ตอบความกว้าง เขตการตั้งรับของหมู่ 38 หลังจากที่ผบ.หมวดสั่งการตั้งรับแก่หมู่ปืนเล็กแล้วผบ.หมู่ปืนเล็กจะนำกำลังเข้าพื้นที่วางตัว งานลำดับแรกที่ผบ.หมู่ปืนเล็กจะต้องกระทำก่อนคืองานในข้อใด ตอบ มอบเขตการยิง 39 ข้อใดไม่ใช่ภารกิจของหมวดเมื่อเป็นหมวดนำเข้าประชิดตอบเข้าประชิดและเข้า ทำลายข้าศึก 40 การร้องขอการยิงสนับสนุนใน ขั้นใดที่ผบ.พันมักจะมอบอำนาจ จากการร้องขอการยิงให้กับผบ.หมวดปืนเล็กในแนวหน้าสามารถร้องขอการยิงได้ ตอบ การยิงระยะไกล 41 อาวุธหลักของหมวดในการตั้งรับที่ใช้ยิง ต่อทหารราบเดินเท้าของข้าศึกได้แก่อาวุธชนิดใด ตอบปืนกล 42 หมวดปืนเล็กมอบภารกิจให้กับส่วนที่เหลือไว้ปะทะทำการลวงและต้านทานข้าศึก โดยการแนะนำให้ปฏิบัติอย่างไรจึงจะมีประสิทธิภาพสูงสุดในการลวง ตอบแสร้งทำให้เหมือนกับส่วนใหญ่มากที่สุด 43 ที่มั่นที่ทหารหรือ พลประจำปืนหรือหน่วยใช้ทำการตั้งรับจน บรรลุภารกิจของตนเองได้คือที่มั่นชนิดใด ตอบที่มั่นหลัก 44 ข้อใดกล่าวถึงลักษณะการยิงกวาดของปืนกลได้ถูกต้อง ตอบการยิงที่มีวิถีกระสุนสูงเกินศีรษะของคนยืนเหนือพื้นระดับในระยะ 700 เมตร 45 ในการประสานงานของหน่วยระหว่าง หมวดข้างเคียงในพื้นที่ตั้งรับโดยปกติแล้วมักจะกระทำในลักษณะใด ไม่ใช่ ตอบวางจากหลังไปหน้า แผนการดำเนิน 46 แผนการดำเนินกลยุทธ์คือแผนการใช้หมู่ปืนเล็กต่างๆซึ่งเป็นส่วนดำเนินกลยุทธ์แผนนี้จะต้องประกอบด้วยสิ่งใดบ้าง ตอบเส้นทางรูปขบวน การเข้าตะลุมบอนการเสริมความมั่นคงการควบคุม 47 การถอนตัวเมื่อข้าศึกกดดันหน่วยปฏิบัติจะจัดกำลังอย่างไร ตอบส่วนใหญ่และส่วนกำบัง 48 เมื่อผบ.หมวดค้นพบข้าศึกและทำการร้องขอและปรับการยิงอาวุธเล็งจำลอง รวมทั้งการยิงของอาวุธเล็งตรง ตั้งแต่ระยะไกลจัดอยู่ในขั้นตอน ใดของการตั้งรับขั้นปฏิบัติเมื่อเกิดการปะทะข้าศึก 49 ที่ตั้งซึ่งมีกำบังและซ่อนพรางแห่งสุดท้าย ใกล้แนวออกตี ซึ่งหมวดจะวางกำลังในรูปขบวนเข้าตี และประสานการปฏิบัติครั้งสุดท้าย ก่อนผ่านแนวออกตี หมวดปืนเล็กจะติดดาบปลายปืนณพื้นที่นี้ หมายถึงข้อใด ตอบแนวออกตี 50 แนวยิงที่กำหนดไว้ล่วงหน้าเพื่อการยิง กวาดสกัดการเข้าตะลุมบอนของข้าศึก คือแนวยิงในข้อใด ตอบแนวยิงในทิศทางยิงหลัก 51 การถอยจะไม่ปฏิบัติเมื่อใด ตอบข้าศึกเข้าตี 52 ในการตั้งรับของหมู่ปืนเล็ก ส่วนระวังป้องกันที่ต้องจัดออกไปข้างหน้า พื้นที่การรบในระยะยิงหวังผล ของปืนเล็กคือกำลังในข้อใด ตอบยามคอยเหตุ 53 เมื่อข้าศึกเข้ามาใกล้แนวลวดหนามป้องกันตน ผบ.หมวดจะเริ่มทำการยิงฉากป้องกันสุดท้าย จัดอยู่ใน ขั้นตอนใดของการตั้งรับ ตอบขั้นการเตรียมที่มั่นตั้งรับ 54 แนวที่มั่นรบหน่วงเวลาไม่ควรมีลักษณะอย่างไร ตอบมีภูมิประเทศสำคัญหน้าแนวที่มั่น ในที่รวมพลต้องเตรียมการปฏิบัติในเรื่องใดบ้าง ข้อใดไม่ใช่ การวางแผนการยิงสนับสนุน ตอบการวางแผนการยิงสนับสนุน 56 ความมุ่งหมายของการเคลื่อนที่เข้าปะทะคือข้อใด ตอบเข้าปะทะหรือได้ปะทะกับข้าศึก 57 ภารกิจของหมวดปืนเล็กในการเข้าตีคือข้อใดผลักดันข้าศึกด้วยการรบประชิด 58 ข้อใดคือความมุ่งหมายหลักของการยิงฉากป้องกัน ขั้นสุดท้ายในการตั้งรับ ตอบ เพื่อทำลายการเข้าตะลุมบอนในระยะใกล้ของข้าศึกต่อที่มั่นฝ่ายตั้งรับ 59 ข้อใดไม่ใช่การปฏิบัติการด้นถอย ตอบการละทิ้งภูมิประเทศ 60 การรบหน่วงเวลาจัดกำลังและวางกำลังเพื่อดำเนินกลยุทธ์แบ่งกำลังออกเป็น3ส่วน คือ ตอบส่วนระวังป้องกัน ส่วนรบหน่วงเวลาหน้า ส่วนหนุน 61 หมวดปืนเล็ก ถอนตัวนอกความกดดัน จัดส่วนที่เหลือไว้ปะทะคือ 1 หมู่ปืนเล็ก ตอบ 1 หมู่ปืนเล็ก กับ 1 หมู่ปืนกล 62 ข่าวสารที่ได้จากการสะกดรอย ข้อใดผิด ตอบ อายุคน เพศชาย เพศหญิง 63 รหัสอักษรในกองทัพบกที่ใช้เป็นมาตรฐาน โดยใช้แผ่นผ้าสัญญาณ VS-17 ในการทำเครื่องหมายสนาม รับรองทางอากาศ มีอะไรบ้าง ตอบ HEAT 64 ข่าวสารเพิ่มเติมที่ต้องแจ้งให้กับนักบินทราบเมื่อบินมาถึงจุดบินวนมีอะไรบ้าง ตอบลักษณะเป้าหมายที่ตั้งเป้าหมายที่ตั้งฝ่ายเดียวกันและข่าวสารทางยุทธวิธี 65 การจัดกำลังชุดสะกดรอย 5 นาย ข้อใดกล่าวถูก ตอบคนแกะรอย คนคุ้มกันผบ.ชุด คนวิทยุ คนระวังหลัง 66 หน่วยลาดตระเวนที่ 1 ต้องการรับของทางอากาศจำนวน 3 ร่ม เครื่องบินใช้ความสูงบิน 400 ฟุต ความเร็วของเครื่องบิน 80 นอต ความเร็วผิวพื้นดิน 5 นอต โดยส่งลงด้วยร่มทิ้งของ อยากทราบว่าระยะของแรงเฉื่อยที่จะใช้ในการกำหนดเครื่องหมายสนามจะมีค่าเท่าใด 40 เมตร ตอบ 40 เมตร 67 การติดตั้งอุปกรณ์นำทางอากาศยานเป็นหน้าที่ของหน่วยในข้อใด ตอบพวกระวังป้องกัน 68 เมื่อมีการเรียนการสอนที่เน้นความสำคัญในระดับหมวดปืนเล็ก ผู้เข้ารับการฝึกศึกษาทราบหรือไม่ว่าชุดโทรศัพท์สนามตามอจย.ที่นิยมใช้ในแนวหน้าระดับหมู่หมวด คือ ตอบโทรศัพท์กำลังงานเสียง 69 ชุดโทรศัพท์กำลังงานเสียงหรือ TA-1/PT มีระยะการสื่อสาร ซึ่งระบุชัดเจนใน TM 11-5805-243-12 คือ 6.4 กิโลเมตร ถึง 16 กิโลเมตร วงเล็บ 4 ถึง 10 ไมล์ อยากทราบว่าข้อใดกล่าวถูก ตอบปกตินิยมใช้ในแนวหน้าระหว่างหน่วยดำเนินกลยุทธ์ของหมวด 70 อัตราการจัดหมวดสื่อสารปี 2552 ของหน่วยระดับพันรอ ซึ่งมีหน่วยสื่อสารในการบังคับบัญชาจัดอย่างไร ตอบพลนำสารและพลขับถูกจัดอยู่ในตอนทางสาย 71 วิธีหาระยะยิงที่ถือว่าเป็นวิธีหลักของปลส 106 มิลลิเมตร ได้แก่วิธีใด ตอบ ใช้ปืนชี้ตำบลกระสุน 72 การร้องขอและการปรับการยิงคอและปอข้อใดไม่ใช่การระดมยิงต่อเป้าหมาย ตอบการโจมตี ตอบการยิงโจมตี 73 การตรวจการเป็นหน้าที่ของผู้ตรวจการ ในการค้นหาเป้าหมาย ผู้ตรวจการเป็นเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งของชุดอะไร ตอบชุดหลักยิง 74 ผู้ตรวจการจะต้องเข้าใจการดำเนินการ ผู้ตรวจการจะต้องเข้าใจการดำเนินภารกิจว่าแบ่งออกเป็นกี่ชั้นอะไรบ้าง ตอบ 3 ชั้น คือขั้นกำหนดที่ตั้งเป้าหมาย ส่งคำขอยิงและยิงหาผล 75 ในการให้คำสั่งยิง มักนิยมสั่งไปตามลำดับหัวข้อคำสั่งยิง อาจให้คำสั่งด้วยวาจา ทางโทรศัพท์ ทางวิทยุ สัญญาณแขนและมือ ชนิดของคำสั่ง ยิงมีกี่ชนิด ตอบ 4 ชนิด 76 การใช้กฎของระยะดัก ระบบนาฬิกาของปรส 106 มิลลิเมตร เป้าหมายเคลื่อนที่เข้าหรือออกในทิศทางเดียวกับที่ตั้งปืนจะใช้กี่ระยะดัก ตอบไม่ใช้ 77 พื้นที่ระหว่างปืนและเป้าหมาย ซึ่งกระสุนวิถีจะสูงไม่เกินความสูงเฉลี่ยของคนยืน 1.8 เมตร ทั้งนี้รวม ทั้งพื้นที่ของรูปอาการกระจายเข้าไว้ด้วยคืออะไร ตอบย่านอันตราย 78 เมื่อเป้าหมายเกิดขึ้น ทางขวาของจุดอ้างผู้ตรวจการวัดมุม ทางข้างได้ขวา 40 มิลเลียม จะสั่งพลยิงเล็งต่อหลักเล็งใด ตอบขวา 40 หลักเล็งเพิ่มขวาหลักที่ 1 79 ผู้ตรวจการต้องการจะกำหนดที่ตั้งเป้าหมายด้วยวิธีพิกัดตาราง โดยปกติผู้ตรวจการจะบอกพิกัดเป็นตัวเลขกี่ตัว ตอบ 6 หรือ 8 ตัว 80 การยิงเกี่ยวกับเป้าหมาย ถ้าแกนทางยาวของรูปอาการกระจายทำมุมที่ไม่ตั้งฉากกับเป้าหมายเป็นการยิงอย่างไร ตอบการยิงตรงหน้า 81 ท่านตรวจการพบเป้าหมายข้าศึกเป็นแนว กะระยะจากตัวท่านถึงเป้าหมาย ดังกล่าวได้ 2,000 เมตร วัดมุมจากปีกซ้ายถึงปีกขวาของเป้าหมายได้ 90 มิลเลียม เป้าหมายดังกล่าวมีความกว้างกี่เมตร ตอบ 200 เมตร 82 การยิงปืนกลเมื่อเป้าหมายปรากฏให้เห็นมีทั้งความกว้างและความลึก ท่านจะใช้วิธีการยิงอย่างไร จึงจะครอบคลุมเป้าหมายได้ทั้งหมด การยิงกราด คลายปืน ตอบการยิงกราดคลายปืน ในการระเบิดแหล่งหิน แหล่งกรวดควรใช้ดินระเบิดชนิดใด ตอบไดนาไมต์ 84 ทุ่นระเบิดคืออะไร ตอบวัตถุระเบิดที่บรรจุในภาชนะหรือวัสดุอื่น 85 เครื่องยิงจรวด RPG-7 มีส่วนประกอบที่สำคัญกี่ส่วน ตอบ 4 ส่วน 86 การปรับศูนย์หน้าปลย M16A2 จำนวน 1 คลิก ในระยะ 25 เมตร หรือในสนาม 1,000 นิ้ว จะเปลี่ยนตำบลกระสุนถูกไปเท่าไหร่ ตอบ 0.83 เซนติเมตร 87 เครื่องยิงจรวด RPG-7 ขนาด 40 มิลลิเมตร อยากทราบว่าส่วนใดของลูกจรวดที่สามารถทำลายเป้าหมายได้ ตอบส่วนหัวรบ 88 ดินระเบิด TNT ขนาดใดเหมาะสำหรับใช้ในการฝึกเพื่อให้เกิดความคุ้นเคย ตอบ 1/4 ปอนด์ 89 ส่วนประกอบใดของ ระเบิดแสวงเครื่องที่ก่อให้เกิดการสังหารหรือบาดเจ็บแก่บุคคล ตอบสะเก็ดระเบิด 90 ข้อใดเป็นระยะยิงหวังผลเป็นพื้นที่ของปลย M16A2 ตอบ 800 เมตร 91 เครื่องยิงจรวด RPG-2 เมื่อทำการยิงจะมีเปลวเพลิงพุ่งออก ทางท้ายเครื่องยิงเป็นพื้นที่อันตรายดังนี้ ตอบ 10-15 เมตร 92 กล้องเล็ง M53 ของคอขนาด 120 มิลลิเมตร มาตรามุมทิศส่วนใหญ่และมาตรามุมทิศส่วนย่อยสีแดงมีไว้ใช้เพื่อจุดประสงค์อะไร ตอบ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 93 ข้อใดคือคุณลักษณะของปลย 11 ตอบศูนย์รูหมายเลข 2 ใช้ยิงตั้งแต่ 0 ถึง 200 เมตร คำถาม 94 การวางเสาและสมอบกในการสร้างรั้วลวดกระโจมจะต้องหันโคนเสาไปทิศทางใด ตอบหันไปทางข้าศึก 95 ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับความหมายของกับระเบิด ตอบดินระเบิด กระสุนปืนลูกขว้าง หรือสิ่งอื่นที่มีวัตถุระเบิดบรรจุอยู่นำมาประดิษฐ์ขึ้นเพื่อทำให้เกิดการระเบิดขึ้นโดยการกระทำของบุคคล 96 ความมุ่งหมายหลัก ในการใช้ปืนกล 93 คือ ใช้ยิงต่อสู้อากาศยาน 97 พื้นที่อันตรายท้ายเครื่องยิงจรวด RPG-7 ขนาด 40 มิลลิเมตร ข้อใดกล่าวไว้ถูกต้อง เป็นรูปตอบเป็นรูปกรวยระยะไกล 30 เมตร 98 คออัตโนมัติขนาด 40 มิลลิเมตร ระยะยิงหวังผลเท่าใด ตอบ 1,500 เมตร 99 ที่ตั้งยิงปืนกล M60 แบบหลุมบุคคล 2 หลุม อยากทราบว่าหลุมของพลยิงและ พลบรรจุกระสุน ขุดห่างกันเท่าไหร่ ตอบ 1 1/2 ฟุต 100 ส่วนประกอบของทุ่นระเบิดส่วนใดที่อาจไม่มีก็ได้ ตอบ เปลือกทุ่นระเบิด